การมาครั้งนี้เป็นเรื่องของโครงการ เป็นโครงการที่ออกเยี่ยมเยียน อำเภอต่างๆตามเป้าหมายมีโครงการกรมการปกครองสนับสนุน และโครงการร้อยดวงใจร้อยอำเภอ น้อมถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวัน มหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาครบหกรอบ เจ็ดสิบสองพรรษาใน พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่สำคัญยิ่งคืออาตมาได้มาพบกับ ท่านทั้งหลาย การมาพบกันนี่ก็คือการ คบ คบกัน มาคบมาคบกันมาพบกันมาคบกันคบค้ากันเป็นญาติมิตรกัน พระภิกษุนี่เป็นญาติมิตรกับญาติโยมในการไป บิณฑบาต เป็นเป็นเป็นญาติแล้วขอข้าวกิน เป็นญาติท่านทั้งหลายก็มีน้ำใจเอื้อเอื้อเฟื้อ ถวายสิ่งต่างๆพระสงฆ์ตปฏิที่ปฏิบัติท่านก็นำธรรมะที่ท่านปฏิบัติ มาแสดงเพื่อท่านทั้งหลายได้บูชาธรรมนั้น โอกาสเช่นนี้จึงหาได้ยาก ในบรรยากาศที่พอเหมาะเย็นสบาย มีเสียงรถยนต์อยู่บ้างด้านหน้าก็ไม่เป็น อุปสรรคต่อการที่ท่านทั้งหลาย จะได้รวมจิตรวมใจร้อยใจเป็นหนึ่งเดียวกันโดยการนำของในอำเภอแม่ทา อำเภอแม่ทาจังหวัด ลำพูน ซึ่งอาตมาก็จะเดินทางไปอำเภอต่างๆอีกหลายที่ นอกเหนือจากการมาพบแล้วนี่ก็จะเผยแพร่ภาพของท่านทั้งหลายนั้น ไปสู่ สังคมด้วย สิ่งสำคัญก็คือว่าเราทั้งหลายชวนกันมาทำความดี อะไรคือความดีของ คุณค่าของความเป็นคนเป็นมนุษย์ ในพระศาสนา ความดีอยู่ที่ที่ไหนอยู่ที่ใจเรา ความดีคืออะไร ความดีคือความ สุจริตที่เกิดขึ้นทั้งกายวาจาและใจ เรียกเป็นความดี สุจริต สุจริตจะเกิดขึ้นได้นั้น นิดเดียวเองไม่ได้ยาก มีสติ มีสติมีสัมปชัญญะ สองตัวท่านเนี่ย เมื่อมีสติมีสัมปชัญญะเราก็มีความเพียรที่ถูกต้อง ความเพียรเกิดขึ้นเพราะมีสติและปัญญา เช่นศีลทั้งห้าข้อเนี่ยถ้าขาดสติแล้วก็ไม่มีศีล สตินี่เป็นพ่อสัมปชัญญะเป็นแม่ของศีล อันรวมความว่าเมื่อเรานั่งอย่างเนี้ยเมื่อกี้เรากล่าวไว้เท่านั้นเอง แต่ที่เรานั่งอย่างนี้มีสติมีสัมปชัญญะ ประกอบความเพียรชอบก็กำหนดรู้กันนะที่กระทำนี้อยู่เรื่องมีศีล ศีลที่เป็นไปโดยเจตนาสำรวมระวังเกิดขึ้น แม้ชั่วขณะเดียวที่มีสติอยู่นี่มีคุณค่ามาก กับเรานั่งพูดคุยกันไปเรื่อยเปื่อย ก็ขาดสติ เมื่อขาดสติก็ขาดศีลไม่มีศีล แม้สมาทานศีลก็ไม่มีศีล เรื่องศีลนี่เป็นเรื่องปกติของมนุษย์เรา มนุษย์เราก็คือสัตว์ที่ประเสริฐมีสติได้ มีสติขึ้นมาจำแนกได้ว่านี่ดีนี่ชั่วนี่บาปนี่บุญ มันกำหนดแล้วมันรู้ตามความเป็นจริง รู้แล้วเราก็ไม่มีใครอยากจะทำชั่ว อยากจะทำบาป อยากทำอกุศลทั้งหลาย เพราะมันเป็นโทษทุกภัยทั้งทั้งปวงที่มันให้ผลณปัจจุบันนั้น ไม่มีชาติหน้า มีชาตินี้ทำเดี๋ยวนี้ก็ได้ รับ เดี๋ยวนี้เลยทุกอย่าง มันทั้งหมดทั้งหลายก็อยู่กับว่าเราเข้าใจในความดีแล้วความดีเนี่ยสุจริตเนี่ยมารวมกันเป็นพลังธรรม ของแผ่นดิน เป็นพลังธรรมที่ช่วยกันเกื้อกูลให้แม่ทาเนี่ย มีความสงบสุข ช่วยกันดูแลบ้านเมือง ให้ลูกหลานเราทุกคนดำเนินไปบนเส้นทางที่ถูกต้อง ไม่ใช่ลูกบ้านนั้นลูกบ้านนี้ ลูกเราทั้งหมู่บ้านเลย ถ้าเรามีความเป็นญาติกันแล้วเนี่ย เราฟังกัน ฟังแล้วเราก็จะรับคำสั่งสอนรับคำแนะนำซึ่งกันและกัน เราจะมีความเคารพกันในความเป็นญาติตามฐานะ อันการปกครองที่แท้จริงคือการนำสู่ความเป็นญาติมิตร ด้วยความรัก ตามหน้าที่ สำนึกตามหน้าที่นั้นว่าเรามีหน้าที่ในอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้าน นายกเทศบาลเทศมนตรี หรือท่านปลัดทั้งหลายเจ้าที่ทั้งหลายฝ่ายปกครองมันเป็นหน้าที่ เป็นหน้าที่ที่ท่านทั้งหลายต้องมีสติ รักอย่างมีสติกำหนดรู้สิ่งที่ถูกที่ควรที่ควรทำ ชีวิตของใครก็ชีวิตของใครก็ก็ก็แล้วแต่ที่มีสติ เป็นชีวิตที่มีความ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 ประเสริฐมากว่าอยู่อยู่ที่ไหนก็มีแต่ความดี เพราะเรารู้เท่าทันความชั่วทุกขณะจิต ทุกค่ำคืนทุกเวลา จะทำสิ่งใดเราก็รู้ว่าผิด จะเรากินเหล้าเนี่ยเราก็รู้ว่าผิดอยู่แล้ว เสื่อมเสีย ทุกอย่าง แต่ที่เรากินเพราะว่ามันขาดสติ ถ้ามีสติเราก็จะไม่กิน ลองดูสิมีสติขึ้นมานั่งกำหนดดูแก้วเหล้า พิจารณาดูมันน่ากินไหมได้อะไรขึ้นมาบ้าง มีประโยชน์ไหมไม่มีหรอก มีแต่ความเพลิดเพลินหลงลืมไปชั่วขณะหนึ่ง หลอกตัวเองไปวันๆเป็นครั้งๆไป แต่ที่เรา เราทำไปเพราะเราขาดสติ พอขาดสติศีลมันก็ขาดหมด ข้อที่ห้าเนี่ยสติมันก็ขาดแล้ว พอขาดข้อที่ห้าขึ้นมาในข้อที่หนึ่ง สอง สาม สี่ทำได้หมด เพราะฉะนั้นบาปกรรม หรือการทำผิดกฎหมายการทำการงานที่ไม่ควรมันก็เกิดขึ้นเพราะเราขาดสติ และผลมันก็เกิดขึ้นจริงๆกับชีวิตทุกชีวิต ไม่มีใครได้ดีเพราะมีเหตุคือจากการทำบาป และ บุญกุศลนี่คือความดีนั้น ย่อมเกิดขึ้นเมื่อเราทำเหตุให้ถูกต้องคือเหตุที่เป็นบุญกุศลนั้นเหตุเป็นบุญเป็นกุศลนั้น ทำเหตุให้มันถูกต้อง แล้วทุกคนอยากมีความเจริญเติบโตมีคุณความดีประสบกับความสุข เพียงทำเหตุให้มันถูกต้องเท่านั้นเอง เราต้องการสิ่งที่ถูกต้องสิ่งที่ดีแต่เราทำเหตุที่ผิดเพี้ยนคือไม่มีสติ รากเหง้าของความดี ไม่มีศีลพื้นฐานของความดี มันก็ผิดพลาดหมดทั้ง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 ชีวิต ไม่เราจะไปหาหลวงพ่อไหนก็แล้วแต่ไปบนบานศาลกล่าวไม่ได้ประโยชน์ไปทำความลุ่มหลง เพราะท่านเหล่านั้นถ้าท่านขาดขาดขาดสติ ท่านก็ไม่ได้สงเคราะห์เราได้ในพระภิกษุทั้งหลายเช่นเดียวกัน ถ้าท่านยังผิดศีลผิดธรรมอยู่ ยังรับเงินทองยังทำผิด พระวินัยอยู่ก็ไม่ใช่ที่พึ่งของเราทั้งหลาย ที่พึ่งของเราก็คือพระธรรมวินัยต่างหากคือศีลศีลธรรมนะคือที่พึ่งของทุกคน คือสติและสัมปชัญญะคือที่พึ่งของเรา พระเจ้าจึงสั่งสอนให้เรามีการพึ่งตนพึ่งธรรม ในมหาปรินิพพานสูตรสุดท้ายของพระพุทธเจ้าเนี่ยก่อนที่พระเจ้าจะ วางร่างไว้เหนือแผ่นดินและไม่ลุกขึ้นมาอีกต่อไปเรียกว่าปรินิพพาน ทรง สั่งสอนเราต้องมีการพึ่งตนเอง และพึ่งธรรมะ ไม่ได้บอกพึ่ง อย่างอื่นเลยพึ่งตนพึ่งธรรม ก็กลับมาทำตัวเราให้มีธรรมะ ก็ทำให้มีสติ สติมันก็มีธรรมะธรรมะคืออะไร ความประเสริฐความ ความดีงามความเป็นปกติ เราก็เข้าถึงความประเสริฐความดีงามความปกปกติธรรมดาที่ไม่ผิดเพี้ยน เพราะมีสติมีปัญญา ผู้ศาสนาเน้นเรื่องเดียวสติปัญญาเท่านั้นเองไม่เน้นอย่างอื่นเลย มีสติปัญญาขึ้นมาเนี่ยทำอะไรถูกต้องหมด เราจะเป็นผู้ผู้ปกครองเป็นพ่อก็เป็นพ่อที่ที่ดีแม่ที่ดี เป็นนายอำเภอที่ดีเป็นปลัดที่ดีกำนันที่ดีนายกที่ที่ดี มันเกิดความดีขึ้นมา และพอเราทำไปทำไปเนี่ยเราจะบูชาคุณความความดีนั้นเพราะอะไร เพราะมันให้ความความสุขจริงๆเมื่ออาอาอาตมามาเนี่ยได้อะไรได้ความสุขใจที่ได้มาพบท่านทั้งหลาย ได้เสียสละโอกาสเวลากันมามาพบกันมาคุยกัน มาให้ธรรมะบิณฑบาตเสร็จก็ให้ธรรมะที่วัดป่าพุทธพจน์หริภุญชัย ในพระราชูปถัมภ์ของ พระเจ้าสมเด็จเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพระพัชกิติยาภา ก็ใช้ธรรมะทุกเช้า พระก็จะให้ธรรมะเป็นเวรกัน บิณฑบาตเสร็จก็ให้ธรรมะคนละข้อคนละข้อ ห้ามมาบวชกินข้าวชาวบ้านฟรี ต้องปฏิบัติกำกลางกำคืนเช้าให้ธรรมะ หรือวันเสาร์อาทิตย์ก็ให้ธรรมะใหญ่อาตมาจะให้เอง หรือวันพระ และทุกค่ำคืนก็แสดงธรรมปฏิบัติธรรมกันตลอด และมีกิจนิมนต์ไปทั่วประเทศ และบางทีไปต่าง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 ประเทศ มีวัดวารามในต่างประเทศ มีศรัทธาในอินเดีย ในประเทศต่างๆ ก็สร้างวัดถวายเข้าไป ไปสงเคราะห์ เดือนหน้าก็จะต้องไปสงเคราะห์ทางอินเดีย คนจะมากันมากเลย บางทีก็มากันจำนวนหลายหมื่น เยอะ เขากระหายมาก อยากจะฟังธรรม อยากจะประพฤติธรรมกันมากๆเลย ดังนี้จึงมากล่าวพบท่านทั้งหลายว่า ที่จริงมาก็เพื่อต้องการมาเยี่ยมในในอำเภอ เพราะท่านก็ใกล้ชิดมาแต่อยู่ที่อำอำอำเภอเมือง เลยถือโอกาสมาเยี่ยมเยียนเป็นทางการ กรมการปกครองท่านก็รับสนับสนุน และจัดโครงการนี้ขึ้นมา ซึ่งอาตมาก็ต้องไปอีกหลายจังหวัด ให้ครบสักร้อยแห่ง ทั่วประเทศ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล การมาครั้งนี้จึงเป็นการมาพบท่านทั้งหลายเป็นครั้งแรก และก็คงอีกหลายๆครั้ง แต่มาครั้งนี้คือมาเพื่อคุ้นเคยกัน มาเพื่อสนสนสนทนาธรรมกัน มาพบกันกัน แล้วก็มาให้หลักว่าท่านทั้งหลายมีสติตัวเดียว อยู่รอดได้ชีวิตนี้ ธรรมะทั้งหมดเนี่ยของพระพุทธเจ้าเนี่ย รวมที่สติตัวเดียว ถ้าท่านมีสติตัวเดียวนี่ มีการกำหนดการเลือกรู้ชอบนี่ ศีลทั้งห้าข้อเนี่ยไม่ต้องขอ รวมอยู่ในสติตัวนั้นนะทั้งหมด ชีวิตของท่านทั้งหลายดำเนินไปบนเส้นทางของสติเนี่ย เป็นไปเพื่อความดับดับทุกข์ที่แท้จริง อริยมรรคองค์ธรรมแปดประการเนี่ย สำเร็จผลด้วยคำว่าสติเท่านั้นเอง และสติปัฏฐานสี่ ต้องปฏิบัติ เช่นเรามีสติ ทำไงเกิดสติที่ต่อเนื่อง ท่านประกอบก็ต้องรู้จักมีสติกำหนดอยู่ที่ กายนี้ เวทนานี้จิตนี้ ธรรมนี้ ปฏิบัติธรรม มีสติอยู่ที่ชีวิตของเรา เพื่อรู้ว่าชีวิตของเรานั่นคืออะไรกันแน่ เราเคยคิดไหมว่าชีวิตคืออะไร ชีวิตนี่มันเป็นการบริหารการจัดการของอะไรเกิดขึ้นเป็นชีวิต ชีวิตการบริหารการจัดการของรูปนามขันธ์ห้า พอเราพูดขันธ์ห้าจะพูดไม่ไม่รู้จักในยุ่งเลย เพราะขันธ์ห้าเนี่ยแหละคือตัวศึกษาธรรมเอามาเป็นตัวศึกษาธรรมะในพระพุทธศาสนา เราไปวัดไปวาทั้งหลายเนี่ยไปเพื่ออะไร เพื่อเรียนรู้เรื่องขันธ์ห้ารูปนามหรือขันธ์ห้าว่าอะไร ว่ารูปนามขันธ์ห้าและชีวิตของเรานั้นมันไม่เที่ยงนะ มันเป็นทุกข์ยากต้านทานตามกระแสของความบีบเค้นบีบคั้น ตามเหตุเหตุปัจจัยของธรรมนั้นและที่สุดคือความตายแค่นี้ นี่คือความจริงของหลักธรรมพระศาสนา ให้เราในชีวิตของเรารวมความเรียกขันธ์ห้าหรือรูปนามเนี่ยที่เกิดทุกขณะ หรือมันมันบริหารตัวเองอยู่ณขณะนี้มันเกิดดับเกิดดับเกิดดับอยู่ทุกขณะและสุดมันก็คือความความตาย แตกดับไป เกิดหรือไม่หรือไม่เกิดไม่ทราบ และแต่เหตุและปัจจัยนั้น พระพุทธศาสนานี่ไม่ได้พยากรณ์ว่ามีชาติหน้า หรือไม่มีชาติหน้าไม่ได้กล่าวเช่นนั้น การที่เราสั่งสอนว่าพึงทำบุญกุศลไปเพื่อชาตินั้นนั้นไม่ใช่เรื่องของพระพุทธศาสนา หรือการปฏิเสธว่ามีชาติหน้าก็ไม่ใช่เรื่องของพระพุทธศาสนา พระพุทธศาสนานี่ไม่ได้กล่าวจำแนกไปด้านใดด้านหนึ่ง กล่าว แจกแจงว่าจะมีชาติหน้าหรือไม่ขึ้นอยู่กับว่าเรามีเหตุและปัจจัยหรือไม่ ถ้าพวกเรายังมีกิเลสอยู่ก็มีชาติต่อไป แต่สิ้นกิเลสก็หมดชาติหมดภพนั้นไป พระพุทธศาสนาแจกแจงตามความเป็นจริงตามเหตุและปัจจัยนั้นๆนี่คือพระพุทธศาสนา และสอนให้พวกเรานั้นอยู่ที่คำว่าปัจจุบันณธรรมณขณะนี้อย่าไปหวังพรุ่งนี้ว่าจะดี ทำวันนี้สิให้ดี และเดี๋ยวนี้ด้วยขณะนี้ด้วย คนจะทำความดีได้ต้องขณะนี้เดี๋ยวนี้ สะดุ้งตื่นขึ้นมาว่าเออเราทำชั่วมามากมายวันนี้เราไม่เอาแล้วไม่ทำผิดไม่ทำพลาด ไม่ล่วงละเมิดศีลแล้วเราทำความดีกันดีกว่าเริ่มต้นขณะนี้คนดีก็เกิดขึ้นณขณะนั้น ความดีเป็นผลให้เรานั้นเข้าถึงณขณะนั้น เราจะพ้นทุกโทษภัยณขณะนั้น ไม่ต้องไปรดน้ำมนต์ที่ไหนไม่ต้องไปเสกที่ไหน มันหมดพ้นจากความทุกข์ได้ณขณะที่เรามีสติแล้วก็ตั้งใจว่าทำความดีณขณะนั้นนี่คือพระพุทธศาสนาฉบับจริงๆและทำได้จริงๆด้วย ที่กล่าวนี้อาตมาในธรรมและปฏิบัติเช่นนี้จึงมาสอนท่านทั้งหลายว่าอยู่ที่คำว่าปัจจุบันทุกขณะ จะเดินทางออกจากวัดมาก็ต้องตั้งจิตใจออกจากสมาธิมานั่งภาวนามาในตีสามกว่า ภาวนามาแล้ว มาเช้าขึ้นมาก็ลืมตาออกจากสมาธิ บิณฑบาตหน้าวัดหรือมาที่นี่ ก็ตั้งจิตแล้วว่าไปที่ไหนก็แล้วแต่ขออย่าได้มีความชั่วเลย ขออย่าได้มีบาปมีกรรมก็มาเกี่ยวเกี่ยวข้องเลย ขอให้ได้มีมันก็มาขวางกั้นเลย ขอให้ไปเป็นไปเพื่อไปเป็นไปเพื่อการรักษาสืบเนื่องซึ่งพระสัทธรรมพระธรรมวินัย อะไรที่ผิดจะได้เกิดขึ้นในชีวิตของความเป็นพระภิกษุในพระศาสนาเลยอธิษฐานจริงๆไปที่ไหนอธิษฐานอย่างเนี้ย แล้วก็พบแต่สิ่งที่ดีๆเป็นธรรมะ แล้วมาถึงขึ้นมาก็ทุกอย่างก็เป็นมงคลหมด ท่านจะเห็นพวกเรานั่งร่มเย็นสบาย แล้วก็ทุกคนก็มีความสงบสุข และที่สุดเราก็ได้ทำบุญกุศลพร้อมเพรียงกัน อาตมามาก็มีความสบายใจก็คือตั้งใจทำความความดี เราอธิษฐานว่าเราขอให้เรามีแต่ความดีนะเบื้องหน้าเดินทางไปนี่พบแต่สิ่งที่ดีไม่กังวลแล้ว จะเราต้องมาตายบนถนนตายระหว่างทางเกิดภัยพิบัติไม่มีปัญหา เพราะเราจะไม่ตกต่ำแล้วเราอธิษฐานธรรมะกันแล้ว ถ้าจะเกิดอะไรขึ้นมาก็เป็นเรื่องของวิบากกรรมแต่กรรมปัจจุบันนั้นเราทำดีแล้ว ไม่ต้องไปสวดบทบทไหนเลยต้องท่องคาถาอะไรเลยตั้งใจว่าเบื้องหน้าเราทำแต่ความดียังมีสติมีปัญญา เช้าขึ้นมาเนี่ยเราคิดนึกขึ้นมาขอทำสิ่งที่ดีในวันนี้ทั้งวันพบแต่คนที่ดี ได้รับสิ่งที่ดีเป็นประโยชน์เป็นมงคลอะไรที่ไม่ดีอย่าได้เข้ามาในชีวิตของของเราเลยตั้งจิตให้มั่นคง ไหว้พระกราบพระเสร็จเดินมาทำงานมีแต่ความสุขความเจริญเพราะอะไร เพราะเราจะคิดแต่ทำคิดแต่ดีคิดดีพูดดีและทำดี การคิดดีพูดดีและทำดีประกอบความดีนั่นแหละเป็นสิ่งที่เราควรปฏิบัติถ้าทุกคนทำได้เนี่ย จากหนึ่งคนเป็นครอบครัวหนึ่งเป็นชุมชนหนึ่งเป็นสังคมหนึ่งเนี่ย แม่ทาจะมีแต่คนซึ่งความทำซึ่ง ความดี อำเภอนี้ความดีหลายอำเภอรวมกันเป็นจังหวัดเป็นประเทศก็มีแต่ความดี เกิดขึ้น แต่ถ้าเราไม่เริ่มต้นที่เราขึ้นมาสักคนหนึ่งหรือพระสักรูปหนึ่งไม่เริ่มต้นทำความดีให้ถูกต้องตามพระวินัย สุดท้ายขึ้นมาเราหวังว่าไปหาความดีเบื้องหน้า ว่าความเป็นมงคลจากคนอื่นๆนั้นผิดแล้ว มงคลก็ดีความดีก็ดีอยู่ที่ตัวเราเท่านั้นเองเริ่มต้นที่ตัวเราเนี่ยแหละแล้วเราจะพบแต่ความดีที่แท้จริง ยิ่งขออำนวยอวยพรให้ท่านทั้งหลายนั้นประสบแต่ความสุขความเจริญด้วยอำนาจแห่งธรรมและพร้อมเพรียงกันทำความดีเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว อันเป็นที่พึ่งเป็นหลักชัยเป็นร่มโพร่มไทรของประชาชนชาวไทยขอให้เราทั้งหลายได้มีแต่ความสุขความเจริญด้วยอำนาจแห่งธรรมในพระศาสนา